แจ้งไปที่เราได้ข้อมูล
เราได้ข้อมูลมาเช็คทาง Shopee นี่แท่งกลึงมันครับ
ใช่ลำกล้องมาเขาก็วัดแล้วเขาก็ตัดแล้วก็มากลึง
วันดูเหล็กนั่นเหล็กเกลียวก่อน ประมาณชั่วโมงเศษๆเดี๋ยวจะมา
จะมาถึงกี่โมง
11 โมงครับ
เดี๋ยว 11 โมงค่อยมาสมทบกันอีกที
กลึงจนเส้นนี้เสียไปอันหนึ่งแล้วท่านผู้ว่าครับ แล้วก็ซื้ออันใหม่ครับ
กล่องนะครับ กล่องได้ครับได้ครับ ผมเก็บเสียงนะครับ
อันนี้บ้านและนี่เจ้าของบ้านเขา ก็ไม่รู้ว่า
กำลังติดต่อเจ้าของบ้านให้มา
ที่แล้วเรารู้ไหมว่าเขาขายไปแล้วกี่กระบอกขายไปที่ใครอะไร
เดี๋ยวผมเช็คครับเดี๋ยวรู้ครับ
ดูบัญชีหรือดู
กำลังจะส่งแพ็คไว้แพ็คกำลังจะส่งข้างใน
เราเช้าประมาณ
โมง
ที่รับผิดชอบ ตอนนี้ก็ เราหน้าที่หลักของเราดูแลเรื่องความ สงบสุขหรือว่าความมั่นคงของพี่น้องประชาชนอยู่แล้วและตอนนี้นโยบายเรื่องปืนนะครับท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยท่านก็สั่งห้ามนะครับท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยได้เวียนหนังสือแล้วครับเรื่องการออกใบอนุญาตพกพาอาวุธปืนนะครับตอนนี้ในส่วนของอาวุธปืนที่มีอยู่ในพื้นที่ตอนนี้ทางท่านผู้การนะครับท่านพลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลนะครับท่านก็ได้ดำเนินการตามมาตรการสนองนโยบายนะครับทางจังหวัดเองก็ร่วมกันนะครับวันนี้ก็ได้ข้อมูลเบาะแสมานะครับทางท่านฝ่ายตำรวจนะครับก็ได้นำกำลังมาที่บริเวณหมู่บ้านเคหะนะครับในเขตอำเภอเมืองนครศรีธรรมราชนะครับก็มาดู ทราบว่าน่าจะมีการดำเนินการในเรื่องของการค้าเนี่ยนานพอสมควรแล้วนะครับตอนนี้ทางเราก็ได้เข้ามาจับกลุ่มนะครับก็ทราบว่ามีการผลิตปืนในเรื่องของ อาวุธปืนสั้นนะครับ38ขนาด9นะครับแล้วก็มีการแปลงในเรื่องของอาวุธปืนยาวด้วยนะครับตอนนี้ทางตำรวจท่านก็ยังขยายผลนะครับว่าจะมีใครเกี่ยวข้องอย่างมากน้อยขนาดไหนอย่างไรนะครับเพื่อให้พี่น้องประชาชนได้เกิดความสบายใจนะครับแล้วก็เป็นการดำเนินการตามนโยบายของท่านรัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยด้วยครับ
ครับผมครับ
สั่งกำชับการปฏิบัติในพื้นที่อย่างไรบ้างคะ
ครับผมก็เพิ่งย้ายมาเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมที่ผ่านมานะฮะก็ได้ความร่วมไม้ร่วมมือกับทางตำรวจนะครับท่านผู้การตำรวจภูธรจังหวัดนครศรีธรรมราชก็ได้เข้าไปรายงานนะครับแต่ช่วงที่ผมมา รับราชการที่นี่ก็ได้รายงานและผมได้กำชับในเรื่องของการปฏิบัติในเรื่องของการสิ่งผิดกฎหมายต่างๆนะครับซึ่งในส่วนของเรื่องอาวุธปืนนะครับทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้มีหนังสือเวียนเมื่อวันที่ 5 ตุลาคมนี้นะครับเป็นข้อสั่งการของท่าน อนุทินชาญวีรกูลนะครับท่านรองนายกรัฐมนตรีและก็รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยแล้วก็ท่านรัฐมนตรีชาดาไทยเศรษฐ์เรื่องของผู้มีอิทธิพลต่างๆนะฮะก็ในเรื่องของอาวุธปืนสิ่งเทียมอาวุธปืนนะครับก็ได้มีข้อสั่งการเรื่องของการงดเว้นเรื่องของการออกใบอนุญาตแบงก์กันนะครับเรื่องของการออกป3ป4ของอาวุธปืนนะครับนอกจากนั้นยังมีการกำชับในเรื่องของการงดเว้นในอำนาจของท่านผู้ว่าการจังหวัดในการออกใบอนุญาตพกปืนป 12 นะครับซึ่งก็งดแล้วนะครับผมก็เชื่อว่าถ้าพี่น้องประชาชนท่านใดมีเบาะแสในเรื่องของแหล่งผลิตแหล่งจำหน่ายต่างๆเนี่ยก็ได้แจ้งประสานกับทางฝ่ายปกครองหรือทางฝ่ายตำรวจนะครับเพื่อจะได้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาเชื่อว่าถ้าพวกเราทุกคนนะครับได้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาเราไปได้เบาะแสแล้วก็จะได้ทำการนะครับก็ต้องขอบคุณทางท่านผู้บัญชาการภาค 8นะครับที่วันนี้ท่านกรุณาได้บินมาตรงเลยแล้วก็ท่านพลตำรวจตรีสมชายซื่อต่อตระกูลนะครับซึ่งท่านก็เข้มแข็งอยู่นะครับก็ฝากพวกเราได้ช่วยกันเป็นหูเป็นตาฝ่ายปกครองเองก็จะให้ความร่วมมือกับทางตำรวจด้วยครับ
ท่านกำชับเรื่องของการตรวจการถือครองอาวุธปืนที่ตอนนี้ที่ออกใบอนุญาตไปก่อนหน้าที่ท่านมาอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อก็ทางข้อสั่งการที่ท่านปลัดกระทรวงมหาดไทยได้แจ้งเวียนมานะครับพวกแบงก์กันต่างๆใบอนุญาตที่ออกไปแล้วก็ต้องมารายงานตัวมาแสดงตนว่าแบงก์กันที่ได้รับใบอนุญาตไปนั้นมีการดัดแปลงหรือไม่อย่างไรนะครับแล้วก็กำชับในเรื่องการ ออกใบอนุญาตที่ว่าจะงดเว้นเรื่องการใบพกพาด้วยครับ
ขอบคุณค่ะ